สื่อมวลชนวันนี้ว่ารัฐบาลนั้นยังไม่ปรับลดประมาณการการเติบโตของผลผลิตมวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี แต่ว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะถ้าให้ผมวิเคราะห์ต่อไปเชื่อว่าสภาพัฒน์ก็คงจะต้องปรับทำไมพูดอย่างนั้นเพราะเมื่อวานนี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ปรับลดตัวเลข จี ดี พี ของปีนี้เนี่ยเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้ายังอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าไปดูสำนักอื่นเนี่ยตัวเลขเขาก็ปรับลดลงมาเรื่อยๆนะฮะ เอ ดี บี หรือธนาคารพัฒนาเอเชียเนี่ยเขาแถลงว่าได้มีการปรับลดประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ จี ดี พี ของไทยปีนี้ลดลงมาเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าปีนี้น่าจะโตได้ถึง สี่จุดห้า นะครับได้ปรับลด จี ดี พี ปีหน้าด้วยเหลือจาก สี่จุดห้า เหลือแค่ สี่จุดห้า จากเดิมที่อยู่ที่ สี่จุดแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้หลายสำนักเชื่อว่าปีนี้โตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตได้ สี่จุดห้า อย่างมาก แบงก์ชาติยังไม่ปรับลดนะครับแต่ว่าถึงเวลาก็ไม่แน่เหมือนกันจริงๆแล้วปีหน้าเนี่ยแบงก์ชาติเขาไม่ได้มองว่าจะโตได้ถึง สี่จุดห้า ด้วยซ้ำไป มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแล้วนะฮะจริงๆแล้วกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยได้ปรับตัวเลข จี ดี พี ของทั้งสหรัฐแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจโลกนะครับเศรษฐกิจสหรัฐนั้นน่าจะเติบโตได้ในปีนี้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในปีหน้า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องว่ารัฐบาล เพิ่มอัตราการจ้างงานได้ ให้ดีขึ้นเลยนะตั้งแต่เข้ามาเป็นประธานาธิบดีแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ นะครับและในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูตัวเลขอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ย น่าจะอยู่ที่ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับปีนี้และปีหน้านะครับซึ่งเป็นตัวเลขของ ไอ เอ็ม เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ เตือนด้วยซ้ำไปว่าภาวะเศรษฐกิจโลกนั้นเข้าสู่ช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นเขตอันตราย เป็นเขตอันตรายมีวิกฤตหนี้ภาครัฐในหลายๆประเทศในยุโรป มีวิกฤตการขาดกำลังซื้อสำหรับเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาและอีกหลายประเทศในกลุ่มยูโรโซนเช่นกัน นอกเหนือไปจากนั้นนะครับกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นอ่อนแอลงมีความเปราะบางมากขึ้น ขณะที่ความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั้นทรุดลงอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วประกอบกับมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลายประการ ไอ เอ็ม เอฟ ก็เตือนแล้วว่าวิกฤตเศรษฐกิจโลกรอบนี้วิกฤตเศรษฐกิจยุโรปรอบนี้นั้นเข้าสู่ช่วงอันตราย ก็เตือนว่าหลายๆประเทศนั้นไม่ควรที่จะใช้นโยบายการเงินที่ เคร่งครัดจนเกินไปคือพูดง่ายๆขอให้มีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นในเมืองไทยนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปธนาคารประเทศไทย มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแล้วเขาจะมีมติว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ชัดแน่นอนคาดการไว้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น ในขณะเดียวกันคำเตือนของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ระบุไปถึงนโยบายการคลังของหลายๆประเทศว่าต้องผลักดันออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้การฟื้นตัว ของเศรษฐกิจโลกเน้นสหรัฐและยุโรปในรอบนี้นั้นสะดุด สะดุดในอุปสรรคที่อาจจะได้เห็นเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็โดยรวมไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แย่ไปหมดหรือเปล่าก็ไม่ใช่แย่ไปหมดนะฮะก็มีข่าวดีเหมือนกันในช่วงนี้ออกมา ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจกลุ่มประเทศ บริกส์ นะฮะบราซิลรัสเซียอินเดียแล้วก็จีนนั้นยังพอไปได้ยังสามารถขยายอัตราการเติบโตได้ถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ถ้าพูดถึงกลุ่มประเทศ บริกส์ แล้วก็มีข่าวดีออกมาเกี่ยวกับกรีซในวันนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวค่อนข้างแรงว่ากรีซนั้นอาจจะต้องทำประชามติ เสนอต่อประชาชนให้ตัดสินว่าจะถอนตัวจากกลุ่มประเทศที่ใช้เงินยูโรหรือยูโรโซนหรือเปล่า วันนี้ข่าวดีสำหรับชาวกรีซก็คือสงสัยจะไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะอาจจะไม่ต้องถอนตัวจากเขตยูโรโซนอาจจะไม่ต้องทำประชามติ เพราะว่าในกรีซหนึ่งเขาได้ ในสภาเนี่ยเขาผ่านกฎหมายรัดเข็มขัดเพิ่มภาษีที่ดิน แล้วคนไหนไม่จ่ายเขาจะตัดไฟฟ้าเลยนะตัดไฟที่บ้านคุณแล้วถ้าคุณไม่จ่ายภาษีที่ดินเพิ่มขึ้น นะครับหลังจากสภาผ่านกฎหมายนี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รัฐสภาของอีกประเทศหนึ่งนั่นก็คือเยอรมนี ซึ่งเป็น เจ้าหนี้ใหญ่เนี่ยนะฮะ ได้ลงมตินะฮะห้าร้อยยี่สิบสามเสียงต่อแปดสิบห้าเสียงในในสภาของเยอรมนี เพื่อยอมให้รัฐบาลเยอรมันนั้นรับประกันเงินกู้ในกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ ซึ่งเป็นกองทุน ที่จะเอาเงินไปช่วยนะฮะ กรีซนั่นแหละนะฮะให้รัฐบาลเยอรมันนั้นรับประกันเงินกู้ในกองทุนดังกล่าวเพิ่มเป็น สองจุดหนึ่ง แสนล้านยูโรจากเดิมที่รับประกันไว้เพียงแค่ หนึ่งจุดสองสาม แสนล้านยูโร นั้นเยอรมันก็ช่วยเต็มที่นะครับช่วยกรีซเต็มที่ในรอบนี้นายกรัฐมนตรีอังเกลาเมอร์เคิลก็เอาความน่าเชื่อถือของตนเองมาเป็นสิ่งเดิมพันเลยว่าเอาเงินภาษีชาวเยอรมันไปช่วยรัฐบาลของอีกประเทศหนึ่งในกรณีนี้กรีซเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำทำแล้วคุ้มทำแล้วช่วยให้เงินยูโรนั้นมีค่าต่อไปทำแล้วช่วยให้ลูกหนี้ ซึ่งก็เป็นรัฐบาลกรีซนั้น สามารถในอนาคตคืนหนี้ได้ทั้งหมดบังเอิญกรีซเนี่ยก็เป็นลูกหนี้ของสถาบันการเงินของฝรั่งเศสแล้วก็ของเยอรมันหลักๆนะสถาบันการเงินใหญ่ๆเพราะฉะนั้นถ้ากรีซล้มไปเนี่ยก็จะมีสถาบันการเงินในเยอรมันในฝรั่งเศสนั้นล้มไปด้วย นะก็เป็นข่าวดีที่กองทุนรักษาเสถียรภาพการเงินในยุโรปหรือ อี เอฟ เอส เอฟ เนี่ยได้เงินอาจจะขยายวงเงินแล้วก็ได้รับการรับประกันเงินจาก เยอรมันเพิ่มมากขึ้นก็เป็นข่าวดี เพราะฉะนั้นดูในภาพรวมเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็เตือนว่ามีวิกฤต นะฮะมีวิกฤตแล้วก็มีวิกฤตที่เข้าเขตอันตรายแล้วแต่ในขณะเดียวกันนะฮะความหวังของโลกก็อยู่ที่ว่าตกลงแล้วเนี่ยกรีซกับอิตาลีเนี่ยก็ต้องไม่ default กรีซกับอิตาลีก็ต้องไม่หยุดการชำระหนี้ ถ้าจะเป็นอย่างนั้นประเทศที่เป็นพี่ใหญ่ในยุโรปตะวันตกนั่นก็คือเยอรมันกับฝรั่งเศสก็ต้องออกมาช่วยก็ต้องอนุมัติเงินเพิ่มมาช่วยนะครับซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราได้เริ่มเห็นแล้วในวันนี้แล้วในขณะเดียวกันและนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญกว่าทุกเรื่อง รัฐบาลโอบามาจะต้องแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศได้ด้วยการเพิ่มอัตราการจ้างงาน ซึ่งล่าสุดโอบามาก็ได้อนุมัติเงินออกมาอีก สี่แสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ในการกระตุ้นการปล่อยสินเชื่อและกระตุ้นการจ้างงาน ก็คือความหวังของโลกเนี่ยก็อยู่ที่ฝีมือของรัฐบาลโอบามา ศักยภาพของเศรษฐกิจภาคเอกชนในสหรัฐ แล้วก็ฝีมือของทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศสทั้งกรีซของอิตาลี ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สาธารณะของตนเอง ถ้าแก้ได้แล้วที่อเมริกาฟื้นตัว ก็จะไม่เป็นช่วงอันตรายอีกต่อไป ถึงเวลาของช่วง Daily Cover Wall Street Journal นะครับระบุว่านักลงทุนนั้นห่วงการเซ็นเซอร์ของอินเทอร์เน็ตในเมืองไทย รัฐมนตรี ไอ ซี ที คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพนะฮะได้มีโอกาสดูเรื่องนี้แล้วหรือยังผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่า เว็บที่ถูกบล็อกยังถูกบล็อกอยู่เยอะ นะฮะสิทธิเสรีภาพในการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้ดีขึ้นมากสักเท่าไหร่หลังจากที่คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไป Wall Street Journal ก็บอกว่า Thailand Tightens นะฮะ Internet Law ซึ่งทำให้นักลงทุนนั้นเป็นห่วง อันนี้เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยในยุคนี้สมัยนี้ รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ามานั้น หลายคนนั้นตั้งความหวังว่าจะเป็นรัฐบาลที่เพิ่มสิทธิเสรีภาพในการสื่อสาร โดยเฉพาะสื่อสารออนไลน์ นี่เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขนะฮะ ผมไม่ได้มองว่ามันมีเรื่องของความเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาต่างๆของชาติ คือแน่นอนปัญหาเรื่องการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เรื่องของการเพิ่มรายได้ อันนี้ก็เร่งด่วน น้ำท่วมเร่งด่วนไหมแน่นอนก็เร่งด่วน การการเพิ่มสิทธิ์ในการสื่อสารให้เสรีภาพในการสื่อสารออนไลน์ โดยการยกเลิกการเซ็นเซอร์ เรื่องที่ไม่ต้องเซ็นเซอร์เนี่ย มันเร่งด่วนไหมก็เร่งด่วน ไม่ได้เร่งด่วนไปน้อยกว่า เพราะว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่างพร้อมกันทำทุกอย่างพร้อมกันได้หมด แก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่นิติราษฎร์เสนอเร่งด่วนไหม เร่งด่วนครับ ทำได้พร้อมกันไหม ทำได้พร้อมกันกับแก้น้ำท่วมนะฮะไม่ใช่ต้องทำน้ำท่วมก่อนแล้วถึงเวลาแก้รัฐธรรมนูญอีกปีหนึ่ง คาสิโนถามจริงๆเร่งด่วนไหมถ้าคุณจะปราบบ่อนเถื่อนคุณสร้างคาสิโนก็เร่งด่วนนะฮะมันก็ปราบบ่อนเถื่อนได้ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่อง freedom of expression เรื่องการแก้ไขกฎหมายและกฎเกณฑ์ที่มีอยู่เรื่องการให้ความเป็นธรรมกับผู้ ที่ต้องการสื่อสารออนไลน์ที่ไม่มีเวทีอื่น อันนี้ก็เร่งด่วน นะก็เป็นสิ่งที่ ไอ ซี ที ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยซะจะได้ไม่เป็นสิ่งที่ต่างประเทศเขา สามารถว่าเมืองไทยได้ว่าไม่มีเสรีภาพในการสื่อสาร พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาอีกสักครู่นะครับในรายการ The Daily Dose ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับสักครู่ครับ ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรไปที่ประเด็นต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของ WikiLeaks นะครับ WikiLeaks เงียบไปนาน Julian Assange ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกมา เผยแพร่ข้อมูลใหม่ๆสักเท่าไหร่สำหรับ บรรดาผู้ที่เป็นสาวก WikiLeaks แต่ว่าล่าสุดเนี่ย WikiLeaks แฉถึงบทบาทของผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั้นมีบทบาทอย่างไรในช่วงหลังที่มีการยึดอำนาจผมจำได้นะฮะสิบเก้ากันยาสองห้าสี่เก้า นะฮะพอรถถังออกมา ถึงเวลาวันถัดไป ประชาธิปัตย์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เขาแถลงข่าวนะฮะ ว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่ปรากฏว่า WikiLeaks เขาแฉว่า เขาเขียนนะฮะว่านี่เป็นไตเติ้ลนี่เป็นหัวข้อของเคเบิล ของทางรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งเขียนว่า อภิสิทธิ์ welcomes coup อภิสิทธิ์ welcomes coup เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจุดยืนอย่างเป็นทางการของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงนั้นคือไม่ยอมรับการยึดอำนาจ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยใน WikiLeaks ที่เขาแฉเนี่ยคือลึกๆนั้น รู้สึกดีใจที่ได้เห็นการยึดอำนาจ คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันก็เหมือนกับหลายๆคนในประเทศไทยหลายๆองค์กร นะฮะที่เคลื่อนไหวในช่วงหลังจากการยึดอำนาจมาจนถึงตอนนี้กับข้อเสนอของนิติราษฎร์ ที่บอกว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารแต่ว่าลึกๆนั้นคือดีใจที่กองทัพนั้นออกมาแล้วก็ขับไล่คุณทักษิณออกไป พูดถึงเรื่องนี้เนี่ย แนะนำให้ไปอ่านบทความที่คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ให้สัมภาษณ์ทำหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เนี่ยสัมภาษณ์คุณธิดาถาวรเศรษฐ์พูดถึงเรื่องของนปช กับปรากฏการณ์ทักษิณนะฮะพูดถึงเรื่องของนปชกับปรากฏการณ์พันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งกลายมาเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่า larger than life คือไม่ใช่เป็นเพียงแค่อดีตนายกรัฐมนตรีแต่เป็นผู้นำจิตวิญญาณของแกนของกลุ่มคนเสื้อแดง เรื่องนี้คุณธิดาถาวรเศรษฐ์ได้พูดถึงความที่ว่ามันไม่ใช่นปชหรือคนเสื้อแดงได้สร้างคุณทักษิณขึ้นมาให้เป็นให้เป็นซิมโบล หรือสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ครั้งนี้แต่ว่ามันเป็นการกระทำของอีกฝ่ายมากกว่าคือฝ่ายที่ยึดอำนาจ ฝ่ายที่จัดการกับกลุ่มคนเสื้อแดงฝ่ายที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานทางการเมืองของประชาชน ที่ได้สร้าง symbol แห่งพันตำรวจโททักษิณนี้ขึ้นมาเอง คือเป็นการกระทำของอีกฝ่าย ที่ทำให้เป็นอย่างนี้ นะครับทำให้ผมคิดถึงสิ่งที่ดรวรเจตน์ภาคีรัตน์แกนนำกลุ่มนิติราษฎร์หรือคณะนิติราษฎร์ได้พูด คุณวรเจตน์เนี่ยได้พูดบอกว่ามันมันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นของเสื้อแดงมันเกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้อง ทางกฎหมายเจ้าวรเจตน์ได้วิเคราะห์ต่อไปว่าไปไปมาเนี่ยฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆคือฝ่ายที่สร้างความกลัวสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวให้เกิดขึ้น แล้วใช้ symbol แห่งความเป็นเหมือนเป็นเป็น เป็นตัวร้ายเป็นผีเป็นเป็น symbol แห่งความน่ากลัวเป็นพันตำรวจโททักษิณขึ้นมาแล้วอีกฝ่ายที่พยายามที่จะกำจัด symbol นี้เลยและได้ประโยชน์ไปเต็มๆนะครับอาจารย์วรเจตน์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ตรงมาก ที่วันนี้นิติราษฎร์ไม่มานั่งแถลงการตอบโต้หรือโต้ตอบนะฮะการวิพากษ์วิจารณ์จากสภาทนายความหรือฝ่ายอื่นๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกต้องแล้ว เพราะว่าในความเป็นจริงแนวร่วมที่ออกมาในช่วงนี้เป็นแนวร่วมเดิมๆที่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นแนวร่วมที่เห็นด้วยและ ได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญ ในช่วงเห็นด้วยแล้วก็หลังจากที่เห็นด้วยเนี่ยนะฮะได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญ ในช่วงที่มีการยึดอำนาจ สิบเก้า กัน สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นนิติราษฎร์ไม่ต้องไปตอบโต้นิติราษฎร์ตอบโต้เฉพาะฝ่ายที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมีเครดิต แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนิติราษฎร์ต้องผลักดันให้รัฐบาลนี้ เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยที่เสนอที่แต่ละข้อที่เสนอมาเป็นเรื่องเร่งด่วน ถ้าทำอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ย ไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องเห็นด้วย ก็ทำออกมาให้เสร็จแล้วไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องเห็นด้วยต่อไป การแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญของชาติในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าจะให้ทุกฝ่ายเห็นด้วย ไม่ได้ทำหรอกฮะมันไม่ได้แก้หรอกเพราะฉะนั้นนิติราษฎร์ต้องดันทุกอย่างที่เสนอถ้าจะทำถ้าจะทำโดยที่ต้องไม่คำนึงถึงฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอีกกี่สิบปีสิบชาติเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่ถ้าคุณจะทำคุณก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่า conviction และความมั่นใจในสิ่งที่นำเสนอพูดง่ายๆถ้าแปลเป็นไทย ในการผลักดันให้สิ่งนั้นกลายมาเป็นความจริง ผมมองว่าโจทย์สำคัญของนิติราษฎร์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณศักดิ์กอแสงเรือง นาวากาตรีประสงค์สุนสิริ หรืออาจารย์ หรืออธิการของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือท่านอื่นๆเนี่ยหรือสื่อ โจทย์สำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกนี้จะไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วย หรือสังคมจะว่ายังไงโจทย์สำคัญคือจะเอายังไงให้รัฐบาลนี้ ช่วยผลักดันให้จุดประสงค์ของนิติราษฎร์กลายเป็นความจริง นั่นคือสิ่งที่นิติราษฎร์ต้องทำ ซึ่งณเวลานี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ารัฐบาลนี้จะ ทำสิ่งที่นิติราษฎร์เสนอ และถ้ารัฐบาลนี้ไม่ทำ ใครจะทำ ถึงเวลาของช่วง Global Voices ครับ
Vamos a dar una
พูดถึงประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าถ้ามีคนออกมาพูดว่าเฮ้ย ผู้หญิงต้องมีสิทธิ์ในการเลือกตั้งในซาอุดิอาระเบียเนี่ย ก็คงจะมีนะฮะองค์กรหรือกลุ่ม เอ็น จี โอ หรืออาจจะเป็นสภาทนายความที่ซาอุดิอาระเบียออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ผู้หญิงไม่ควรมีสิทธิ์เลือกตั้ง นะฮะคือองค์กรที่คอยช่วยปกป้อง อำนาจของฝ่ายเผด็จการในซาอุดิอาระเบียก็มี นะก็มีแต่บังเอิญครั้งนี้เนี่ยเป็นคำสั่งโดยตรงของกษัตริย์อับดุลลาห์ ซึ่งให้ สตรีสุภาพสตรีในซาอุดิอาระเบียสามารถเลือกตั้งได้ นะนี่เป็น reform หรือเป็นการปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่นะครับเริ่มต้นขึ้นแล้ว นอกเหนือไปจากนั้นกษัตริย์อับดุลลาห์สั่งเลยว่าไอ้กฎหมายที่ลงระบุว่าต้องลงโทษผู้หญิงที่ขับรถคือเขาห้ามผู้หญิงขับรถนะในซาอุดิอาระเบีย เขาไม่ให้ผู้หญิงขับรถ ก่อนหน้านี้ไม่ให้ผู้หญิงมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง ตอนนี้เขาบอกว่าเลือกตั้งก็ได้ สมัครลงรับสมัครเองเลยก็ได้ ได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของคณะกรรมการที่ปรึกษาของกษัตริย์นะฮะชูราเคานซิลก็ได้ แล้วหลังจากนี้ถ้าขับรถ ไม่ต้องลงโทษด้วยการเฆี่ยนสิบครั้ง นะกษัตริย์อับดุลลาประกาศเองเลย แต่ว่าอย่างไรก็ดีการปฏิรูปการเมืองในซาอุดิอาระเบียนั้นยังไม่จบ ไม่ใช่เฉพาะเพิ่มสิทธิสตรีซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำ แต่สิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนในการที่จะมีโอกาส จัดตั้งพรรคการเมือง อันนี้ในซาอุดิอาระเบียก็ยังไม่มี ในซาอุดิอาระเบียนอกเหนือจากการที่คุณไม่สามารถตั้งพรรคการเมืองได้คุณเลือกตั้งได้เฉพาะ นายกอบจนายกอบตเลือกตั้งระดับท้องถิ่นคุณเลือกสสไม่ได้ไม่มีสสคุณเลือกรัฐมนตรีไม่ได้ไม่มีรัฐมนตรีคุณเลือกนายกไม่ได้ไม่มีนายก เป็นการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เต็มรูปแบบ เพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียเริ่มปฏิรูปการเมือง แต่ห่างไกล คือล้าหลังขนาด ขนาดแบบ คือ เห็นเมืองไทยแล้วรู้สึก happy อะฮะเจอซาอุดิอาระเบียเข้าไปแต่ว่าก็ถือว่าต้องปรบมือให้ว่ามีการปฏิรูปครั้งใหญ่แต่ว่ายังต้องทำอีกเยอะ พักกันสักครู่ครับพักกันจริงๆฮะช่วงหน้ากลับมายังมีหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose
ก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบ กรมการพัฒนาชุมชน
อนุพันธ์ทองคำ Gold Futures การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ให้โอกาสรับผลตอบแทนที่สูงกว่า โดยใช้เงินลงทุนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาทอง
อาระอาราม
คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์อนาคตทองเรามองขาดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
พ่อรักหนูคนเดียวเลยนะ ไงลูกทำอะไรอยู่ครับ
พ่อรักมิวไหมครับ
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอที่พ่อนายเขาเลือกที่นี่ให้เป็นบ้านของนายก็เพราะว่าเขารักนายไง
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออนาคตของลูก นันทนาศรีวลีจาก Land and House
ถ้าหลักการเราบอกว่าเราไม่ยอมรับรัฐประหารเราก็ต้องต่อต้านอย่างถึงที่สุด
ถ้าเกิดว่าข้อเสนอต่างๆที่อาจารย์พยายามเคลื่อนไหวออกมาล้มเหลว
ถ้าเราอยากจะเอาปัญหาทุกอย่างซุกเอาไว้ใต้พรมหมดไม่ต้องพูด ก็เก็บข้อเสนอนี้เอาไว้ไปใต้พรมอีกอันหนึ่ง ก็อยู่กันไปแบบเนียนๆ
เราทุ่มเวลาให้กับงานเยอะเกินไปเนี่ย อาจารย์ชี้ให้เห็นว่าจริงๆแล้วชีวิตเรามีหลายมิติครับอาจารย์ ที่พูดถึงประโยคหรือว่าเราทำงานอย่างเดียวผิดด้วยหรือผิดครับถ้าคุณทิ้งมิติอื่นๆในชีวิต
Daily Quote วันนี้นะครับของอาจารย์วรเจตน์ภาคีรัตน์นะฮะ Man of the Hour ต้องมีบทบัญญัติให้พระมหากษัตริย์กองทัพองค์กรต่างๆของรัฐมีหน้าที่พิทักษ์รัฐธรรมนูญ แล้วต้องให้สิทธิทหารในการปฏิเสธผู้บังคับบัญชาที่สั่งให้ทำรัฐประหาร คืออาจารย์วรเจตน์ไม่ใช่ไม่ใช่เสนอแบบที่ออกมาแล้วแบบลวกๆนะคือเสนอให้เขียนเข้าไปในรัฐธรรมนูญเลยแบบนี้ เนื้อหาของนิติราษฎร์เนี่ยเป็นเนื้อหาที่เถียงด้วยด้วยหลักวิชาการเนี่ย ถ้าพยายามเถียงในที่สุดคุณจะถูกตีกรอบว่าคุณเป็นฝ่ายที่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหารทันที สังเกตความพยายามในการ discredit กลุ่มนิติราษฎร์นั้นเป็นความพยายามที่จะโยงไปถึงคุณทักษิณโยงไปถึงเสื้อแดงโยงไปนู่นโยงไปนี่พยายามขุดนู่นขุดนี่ขุดอะไรก็ขุดไม่ขึ้น เพราะเขาไม่ได้ต้องการอะไรเขาต้องการปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยสักที เขาต้องการแค่นั้นเพราะฉะนั้นเถียงด้วยเนื้อหาเนี่ย มันยากนะฮะ มันเถียงไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นสังเกตว่าคุณไม่เห็นนักวิชาการระดับ หัวกะทิ ระดับหัวกะทิออกมาฉะนิติราษฎร์มันไม่มีเพราะว่าเวลาเถียงด้วยเนื้อหาเนี่ย มันเถียงไม่ขึ้นจริงๆนะฮะพรุ่งนี้คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับจะมาที่รายการ Wake Up Thailand นะครับก็น่าจะสนุกนะฮะในวันพรุ่งนี้ เจ็ดนาฬิกาที่นี่ทาง Voice ที วี ดูหุ้นกันนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นปรับลดลงมา ห้าจุดสามเก้า จุด ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง จุดนะครับวันนี้ปิด โล เก้าร้อยสิบแปด นะฮะ ไฮ เก้าร้อยสามสิบแปด ก็ปิดอยู่กลางๆมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นหกพันสามสิบแปด ล้าน Five Factor มีเรื่องอะไรบ้างนะครับ Moody's ลดระดับความน่าเชื่อถือของธนาคารใหญ่ในสหรัฐ สาม แห่งนะฮะ Wells บี โอ เอ Citi นะฮะ อัตราการผลิตภาคอุตสาหกรรมของสิงคโปร์สูงขึ้นนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนสิงหาคมมากกว่าที่คาดการไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ วงเงินกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ ของเขตยูโรโซนอาจถูกขยายจาก สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านยูโรเป็น หนึ่ง ล้านยูโรนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่เยอรมันกับฝรั่งเศสหลักๆครับ เกิดเหตุรถไฟใต้ดินของจีนสองขบวนชนประสานกันในเซี่ยงไฮ้นะครับมีผู้บาดเจ็บสามร้อยคน เจ้าหน้าที่ชี้สัญญาณทำงานผิดพลาดนี่ครั้งที่สองแล้วนะฮะติดต่อกันแล้วนะฮะ คุณกิติรัตน์ไม่หวั่นเศรษฐกิจสหรัฐยุโรปดิ่งเชื่อ จี ดี พี ไทยปีนี้ยังโตต่อเนื่อง หลังรัฐบาลเดินหน้ามาตรการกระตุ้น การบริโภคภายในประเทศนะครับเดี๋ยวรอดูว่าตัวเลข จี ดี พี ปีนี้จะถึง สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า Daily Pick วันนี้นะครับกดาฟีกับสนามเด็กเล่นที่ร้าง นี่เป็นภาพใน ที่พักนะฮะเป็นบ้านพักของมูอัมมาร์กาดาฟีแล้วก็เคยมีสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเป็นภาพที่ให้เห็นว่าพอเปลี่ยน ผู้นำนะในลิเบีย อยู่ดีๆทุกอย่างก็พลิก ไม่มีใครเข้าไปอยู่ในบ้านกาดาฟีก็กลายมาเป็นเหมือนเป็นในอนาคตก็เคยจะเป็นพิพิธภัณฑ์ นะฮะก็จะมีโอกาสเข้าไปดูรำลึกถึงอดีตบ้านของมูอัมมาร์กาดาฟี Wake Up Thailand ในวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งในเจ็ดนิติราษฎร์นะฮะจะมาเป็นแขกรับเชิญ คงจะมี format พิเศษเพราะว่าไม่ได้มีใครลาพรุ่งนี้พิธีกรทั้งหมดสามคนอยู่นะฮะก็คงจะมีการพูดถึงข้อเสนอของนิติราษฎร์กระแสสนับสนุนกระแสคัดค้านก้าวต่อไปของเขาเป็นอย่างไรนะครับพรุ่งนี้พลาดไม่ได้ทาง Voice ที วี เจ็ดนาฬิกา พบกันใหม่ในรายการ The Daily Dose ในคืนวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับติดตาม Intelligence สวัสดีครับ